สวัสดีครับ หน้าแล้งเลี้ยงวัวยังไงให้รอด คลิปนี้มีคำตอบนะครับ นี่ครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ เลี้ยงวัวหน้าแล้งเราต้องมีอาหารนะครับ ที่ต้องตุนไว้ก็คือฟางนะครับ ฟางผมก็ต้องให้เช้าเย็นเลยนะครับ แล้วก็ให้หญ้าอีกนะครับ ตัวนี้ก็กำหนดคลอดสิ้นเดือนนี้แล้วครับ ก็จะมีหญ้านะครับ ใส่หญ้า ใส่ฟางไว้นะครับ ให้เด็กๆได้กินครับ ผมเลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริมนะครับ ทำงานประจำไปด้วย มีหญ้าครึ่งหนึ่งแล้วก็มีฟางนะครับ แบบนี้ วัวไม่ผอมแน่ครับนี่ ตัวนี้ก็ท้องนะครับ ว่าหน้าแล้งตอนนี้เข้าสู่หน้าแล้งนะครับ หญ้าจะไม่มีแล้ว นี่เหมือนกันยามเช้าที่สวนนะครับ คือยังไม่ทันแล้งเลยกำลังหนาวคือหญ้าหมดแล้วนะครับ หญ้าโตไม่ทันครับ หมดแล้ว บรรยากาศที่คอกยามเช้าก็ประมาณนี้ครับ ผมก็จะมีเกลือแร่ให้ มีน้ำให้ ใส่หญ้าครึ่งหนึ่งแล้วก็ฟางครึ่งหนึ่งนะครับ ทำแบบนี้เช้าเย็นเลยครับ ตัวที่คลอดลูกแฝดนะครับ แต่รอดแค่ตัวเดียวนะครับ นี่ก็จะใส่หญ้านะครับ ใส่หญ้าใส่ฟางไม่เหมือนกันเลย ลูก ลูกอยู่นี่นะครับ อากาศหนาวนะครับภาคเหนือ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวก็จะไล่ใส่หญ้าใส่ฟางให้ครับ ขี้วัวก็ได้ขายนะครับ ที่เห็นกอง กองตัวนั้นก็กำลังตากนะครับ เดี๋ยวไว้ขายครับ เหลือจากใส่สวนแล้วครับ พามาดูครับ ว่าหญ้าไม่ขึ้นเลยนะครับนี่ มือใหม่เลี้ยงวัวก็ต้องเตรียมตัวครับ เรื่องหญ้าเรื่องฟางนะครับ เข้าสู่หน้าแล้งแล้วก็หญ้าสดจะหายากมากครับ แถวนี้เขาก็ปลูก ยางพาราทำสวนกันหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสวนมะม่วงครับ พื้นที่แถวบ้านไม่ค่อยมีแล้วครับ ก็จะเหลือตรงนี้แค่นิดเดียวครับ ประมาณสองไร่กว่าๆนี่ครับ ปัจจัยหลักครับหญ้าครับ ไม่มีเลยครับ ตอนนี้เป็นลูซี่นะครับ นู่นเป็นเนเปียก็ไม่ขึ้นครับ หน้าหนาวนะครับ หญ้าหยุดชะงักหมดเลยครับ ในการเจริญเติบโต บรรยากาศที่สวนผมก็ประมาณนี้ครับยามเช้า อากาศเย็นสบายครับ เช้ามาผมก็ต้องรีบเข้าสวนครับสายก็ต้องไปทำงานประจำอีกครับ นี่ คอกวัวก็อยู่ด้านนี้ครับ เป็นสวนเกษตรผสมผสานครับ ค่อยทำค่อยสร้างไปนะครับ คอกวัวก็คอกวัวบ้านๆครับค่อยพัฒนา ส่วนฝั่งนี้จะเป็นหญ้าหวานนะครับ นี่ครับมันไม่โตแล้วนะครับมันเริ่มดอกแล้วนะครับ ดอกออกหมดแล้ว นี่ก็จะเป็นเนเปียครับ ยาวขึ้นไปถึงข้างบนนู่นครับ อ้อมขึ้นสระนู่นครับ แล้วก็จะมีแปลงหญ้าที่หน้าหลังบ้านอีกนะครับ หญ้าก็ยังไม่พอนะครับที่จะให้วัวได้กิน เหลืออีกสี่ตัวนะครับที่กำลังทยอยคลอดครับ ยิ่งวัวเยอะเราก็ต้องมีแปลงหญ้าเยอะๆครับ ไม่งั้นจะมีค่าใช้จ่ายในการอัดฟางเยอะขึ้นครับ ตัวนี้จะเป็นรางข้างนอกครับ ไว้ให้วัวตอนกลางวันถ้าเรา ติดธุระเราก็ปล่อยออกมาตรงนี้นะครับ แต่ถ้าวันไหนเข้าสวนไว้ก็เอาวัวออกครับ ไปผูกข้างนอกไว้ อากาศหนาวครับภาคเหนือ สิบสามสิบสี่ องศาครับ ของผมก็สะอาดสะอ้านนะครับ เก็บขี้วัวออกแล้วก็สะอาดเลยครับนี่ ตอนนี้ก็ท้องครับ กำหนดอีกเดือนกว่าๆครับ อาจจะให้กินแต่ฟางอย่างเดียว วัวจะไม่อ้วนนะครับ วัวจะเริ่มผอมนะครับ เพราะว่าฟางไม่ค่อย มีโปรตีนเท่าไหร่ครับ อืมชอบเลยครับนี่ ฟังเสียงกินครับ ก็ท้องอีกครับนี่ ผมเลี้ยงเลี้ยงแต่วัวตัวเมียนะครับ เลี้ยงขุนเอาลูกแล้วก็ขายครับ ต้องยืนระยะให้ได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเลี้ยงวัวหน้าแล้งครับ สิ่งสำคัญเลยครับอัดฟางไว้เยอะๆครับหน้าแล้ง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ